สวัสดีค่ะ Vlog เที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของแก้มนะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ Alaska นะคะ จะพาทุกคนไปล่องเรือสำราญกันแบบจุกๆ 7 วัน 7 คืน เดี๋ยวไปรับชมกันเลยวู้ฮู้
Hi
Hi.
เสียงดัง ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เราก็กำลังจะรอไปขึ้นเครื่องนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้บินกับสายการบินเอมิเรตส์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะได้บินประมาณเที่ยงคืนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะไป transit ที่ดูไบตื่นเต้นไหม นี่คือจะเป็นทริปแรกของแก้ม
ปกติเคยแต่จะแบบมาส่งคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือได้ไปเองแล้วแบบโอ๊ยตื่นเต้นอะเดี๋ยวรอดู
Hi ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินดูไบแล้วนะคะ
ต้องรออีกประมาณ 5 ชั่วโมง แล้วก็ค่อยบินไปซีแอตเทิลอีกทีหนึง
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะนั่งเครื่องนะคะ จากดูไบนะคะไปซีแอตเทิลอีกประมาณ 15 ชั่วโมงยั่วๆ ผู้ร่วมทริปนะคะ
15 ชั่วโมง ยาวๆ แล้วก็เสิร์ฟอาหาร 3 มื้อนะคะ ก็เช้ากลางวันเย็นนะคะ เดี๋ยวไปดูอาหารบนเครื่องกัน
Hi ชุดเดิมเลย เราก็ถึงแล้วที่ซีแอตเทิลนะคะ เวลาท้องถิ่นเนี่ยประมาณบ่ายโมง
เนาะถ้าเกิดเทียบกับเวลาที่ไทยเนี่ยตอนนี้ไทยตี 5นะคะ แล้วก็เจอกับอากาศที่ดีมากนะคะ 22 องศา ตอนนี้เราก็กำลังรอรถบัสเพื่อที่จะไปโรงแรมนะคะ
ถึงแล้วนะคะ หน้าสดมากตอนนี้ เพราะว่าเพิ่งลงจากเครื่องนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ห้อง เราก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะ Public Market หรือว่า Farmer Market นั่นเองก็คือเหมือนตลาดปลาบ้านเรา ตลาดผักสดผลไม้บ้านเรานะคะ
สถานที่เช็คอินเมื่อเรามาถึงเมืองซีแอตเทิลแล้วนะคะ ก็คือ Starbucks Original สาขาแรกของโลก แต่วันนี้คนเยอะมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาต่อแถวละกัน จุดเช็คอินที่น่าสนใจในเมืองซีแอตเทิลอีกที่หนึ่งก็คือ The Great Gum Wall หรือว่ากำแพงหมากฝรั่งนั่นเองนะคะ ก็ที่เห็นเลยนะคะ เป็นหมากฝรั่งจริงๆนะคะ ที่คนเอามาแปะก็เป็นศิลปะที่น่าขนลุกนิดนึง แต่ว่าก็เป็นอะไรที่สวยอยู่เหมือนกันนะคะ ถ่ายรูปมาก็ปังอยู่ พอเราเดินเล่นกันสักพักแล้วนะคะ ท้องก็เริ่มร้องค่ะ เพราะว่าหิวแล้วนะคะ ก็เรากำลังจะไปกินที่ร้าน Westward นะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่คนเยอะมากจะต้องจองนะคะ ก็เป็นร้าน local ของคนที่นี่นะคะ
นี่คือแตงโมพริกเกลือ 12 เหรียญ ทั้งอร่อยทั้งง่วง มึน พี่เฟิร์สเป็นไง
อร่อยมาก หมู กินหมูอยู่ยังไม่กินปลา
เขายังไปไม่ถึงปลา
ยังไปไม่ถึงปลา
เป็นไงนี่รีวิวรีวิว
นี่จะเป็นบรรยากาศภายนอกร้านนะคะ ยิ่งเย็นอากาศก็เริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆค่ะ โดยรวมคืออาหารดีมากค่ะ ปลาหอยก็คือสด ที่สำคัญเด็กเสิร์ฟก็คือดีมากเช่นกันค่ะ <laughs> นะคะ ราคาก็จุกเหมือนกันค่ะ หนังท้องตึง หนังตาก็เริ่มหย่อนนะคะ เราก็กลับมาที่โรงแรมกันนะคะ เราก็พักกันที่เวสตินซีแอตเทิลนะคะ เป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวเลยนะคะ เราจะนอนที่นี่ 1 คืน ก่อนที่จะลงเรือพรุ่งนี้นะคะ ห้องน้ำก็คือใหญ่มากนะคะ มีอ่างใดๆก็คือครบ มีไดร์เป่าผมนะคะ มีเสื้อคลุมอาบน้ำก็คือครบทุกอย่างเลยนะคะ เตียงก็ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะคะ เพราะว่าหนาวอยู่แล้วนะคะ บรรยากาศภายนอกก็คือเป็นแบบว่าตึกเป็น downtown ใดๆนะคะ โดยรวมก็คือดีค่ะ เลิศค่ะ เอาเป็นว่าขอไปนอนก่อนนะคะ เพราะว่า jet lag ไม่ไหวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย เช้าวันที่ 2 นะคะ เราก็มาทาน breakfast ที่โรงแรมจัดให้พอกรุบกริบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องรีบไป Starbucks นะคะ
สารอาหารครบถ้วนแต่เช้า หนักไปทางเบคอน
เมื่อวานพอบินมาถึงใช่ไหมคะ ก็ได้นอน1คืน ตอนนี้เราก็เป็นวันที่2ที่เราจะไปขึ้นเรือ ตอนนี้เราก็เดินออกจากโรงแรมเพื่อจะเดินไป Starbucks สาขาแรกนะคะ เวลาประมาณกี่โมงอะตอนนี้
7:30
7:30 เนาะ อากาศดีมาก น่าจะประมาณ 13 ใช่ปะ 13 องศาประมาณนี้ ฝรั่งก็จะชอบแบบพาหมาออกมาเดินเล่น นี่นะคะ เราก็จะไปตรงนี้ เป็น Pike Place Market 14 องศาเช้านี้พี่เบนพี่เนียนี่ค่ะ
อ้าวโอ้โหกำลังจะโทรหาเลย
กำลังต่อแถว Starbucks สาขาแรก นี่ หน้า Starbucks Original นะคะ คนเยอะมาก จะมีแค่ไม่ให้นั่งกินก็คือเหมือนซื้อกลับ Take away อย่างเดียว
Starbucks ที่นี่จะเป็น Starbucks สาขาแรกของโลกนะคะ ก่อตั้งเมื่อปี 1971 นะคะ ซึ่งเมนูใหม่ๆที่ทาง Starbucks ออกเนี่ย ก็จะออกที่สาขา Seattle เป็นที่แรกก่อนนะคะ แล้วก็จะค่อยๆ เปิดตัวในสาขาอื่นๆต่อไปนะคะ ซึ่งบางเมนูเนี่ยก็มีแค่ที่ Seattle เท่านั้นนะคะ ซึ่ง 2 เมนูนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาสั่งกัน
มีคนรอหนึ่งอัตรา
ติด อันนี้นะคะเป็น special เมนูของที่ Starbucks Seattle ที่ไม่สามารถ หาที่ไหนได้บนโลกก็คือมีสาขานี้สาขาเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนู อะไรนะ
Cookie and cream
Cookie and cream ทำไมเขาเขียนคำว่าแตงอะ
ชื่อไง
THANG
ชื่อไง
THUNG อันนี้นะคะ Cookie and cream อร่อยมาก หอม
นี่ด้วย อันนี้เป็นซอสฟักทอง cinnamon ซอสฟักทอง
หอมมาก
หาได้แค่ที่นี่เท่านั้น
อร่อยมาก ชนค่ะ ชนชน นี่นะคะ เรามากับคนท้องถิ่น
ท้องถิ่นมั่วมั่วหมดเลย
หลังจากที่เราได้ทำคอนเทนต์ที่ Starbucks เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ยังพอมีเวลาเดินเล่นนิดหน่อยก่อนที่จะขึ้นเรือนะคะ ต่อไปเรากำลังจะเดินไปที่ Amazon Go หรือว่า Amazon Headquarter สำนักงานใหญ่ของ Amazon นะคะ
Amazon Headquarter โคล่าโอ้ยดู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 โคล่าโคล่าโคล่าน่ารักบ๊ายบาย
มาเดินช้อปปิ้งอีกนิดหน่อยนะคะใน Ross นะคะ ของดีราคาถูกมาก
ตัวน้ำหอมน่าคุณผู้ชายได้ไปหนึ่ง
<laughs> ตัวคลาสสิก Sanity
1,000 กว่าบาทจากเท่าไหร่อ่ะเธอ
3,000 กว่าบาท
โอ้สุดปัง เพิ่งเดินออกจากช็อปอะไรนะคะ Ross แถวนี้ก็คือ homeless เยอะมาก
แก้มอยากไปอยู่ด้วยเหรอ
ไม่ <laughs> แล้วก็กลิ่นแบบกัญชาชัดมาก เต็มเลยฝั่งนู้นน่ะ คือเขาแบบ homeless เยอะจริงๆ น่ากลัวเหมือนแบบอยู่เมืองซอมบี้ อยู่ช็อปไนกี้นะคะ partner เราแจกเงินเราก็ต้องใช้เงินนะคะ ได้หนึ่งอย่างนะคะ22 22 เหรียญเขาให้มากินข้าว แต่เรามาช้อปปิ้งแปลกๆ
ถึงเวลาที่เราจะต้องขึ้นรถบัสนะคะ เพื่อที่จะไปท่าเรือแล้วนะคะ เรากำลังจะได้ขึ้นเรือแล้ว
9 เดือน 9ขึ้นเรือ เย้กำลังจะขึ้นเรือกันแล้วนะคะจะขึ้นเรือแล้ว เรือใหญ่มาก
ตอนนี้เราได้เข้ามาในเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินสำรวจนิดนึงนะคะ พอเดินเดินดูแล้วเนี่ยมีทั้งช็อปแบรนด์เนมร้านอาหารต่างๆเยอะแยะมากมาย เหมือนยกห้างห้างหนึ่งมาไว้กลางมหาสมุทรเลย ขวามือนี้ก็มีช็อป Swarovski ด้วยนะคะ แบรนด์เนมเยอะมากนะคะ ซ้ายมือที่เห็นเนี่ยก็มีร้านอาหารพิซซ่า 24 ชั่วโมง บอกเลยเดี๋ยวมากินแน่นอนจุกๆแตกๆแล้วก็ซ้ายมือก็มีเคสเปรสด้วยนะคะ ขวามือนะคะก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ ก็เป็น Starbucks นะคะ ทานได้ฟรีเลยนะคะ เพราะว่าเราแบบว่ามี ผู้ใหญ่ใจดีเปย์ให้ไม่อั้นนะคะ แล้วเรือลำนี้นะคะก็มีทั้งหมด 16 ชั้นนะคะ จะมี 8 ชั้นเนี่ยที่เป็นห้องพักล้วนๆเลยคือเยอะมากนะ ไม่แน่ใจปริมาณห้องพักเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าห้องพักเรากันก่อนดีกว่านะคะ ห้องแก้มกับห้องพี่ตาจะอยู่ที่ชั้น 8 นะคะ ห้องเลข 8508 นะ ไม่ต้องเอาไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ ก็จะเป็นห้องที่อยู่ด้านหน้าของเรือเลยนะคะ ฝั่งขวามือนะคะ เปิดเข้ามานะคะ ห้องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ห้องนี้จะไม่มีระเบียงนะคะ จะเป็นแค่หน้าต่างเฉยๆนะคะ แต่ว่าก็เห็นหัวเรือได้เลย สวยมากนะคะ คือกัปตันเห็นอะไรเราก็จะเห็นด้วยนะคะ เพราะว่าอยู่หัวเรือเลยนะคะ ห้องน้ำนะคะก็ พอประมาณนะคะ นี่ห้องสวยมากเลยนะคะ สะอาด เก็บของที่ห้องเสร็จแล้วต่อไปก็ไปทานข้าวเย็นกันค่ะ แล้วก็มาทานข้าวที่ห้องอาหารวินแจมเมอร์อยู่ชั้น 14 ของเรือนะคะ ก็ชั้นนี้จะเป็นบุฟเฟ่นานาชาตินะคะ ตักได้ไม่อั้นนะคะ อยากกินอะไรก็กินตามใจได้เลยนะคะ เริ่มต้นมามื้อแรกของบนเรือขอกินเป็นเบอร์เกอร์ก่อนละกัน เพราะว่าเห็นเนื้อน่ากินมากนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็ขอมาเดินย่อยรับลมเย็นๆสักนิดหนึ่งนะคะ ชั้น 14 เนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำด้านนอกด้วยนะคะ แล้วก็จะมีโซนของเด็กเล่นด้วย
ไข่หดตัว
เวลา6 โมง แล้วก็ลมเย็นมาก เธอฉันแต่งตัวเหมือน lifeguard เลยอะ
เขาก็มองแก้มนะเว้ย
โอ้ยลม ดูหัวพี่ต่าง หัวพี่ต่างตลกอะ
เราเดินสำรวจเรือกันพอคร่าวๆแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปบุกห้องพี่เบนพี่นิว โอ้โห บอกเลยว่าห้องนี้ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่ามี2ห้องน้ำแล้วก็ห้องเนี่ยมีความกว้างขวางแล้วก็ใหญ่มากที่สำคัญนะ ระเบียงนี่คือแบบว่ายืนได้ประมาณ10คนเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าห้องบนเรือเนี่ยจะมีหลาย type มากๆเลยนะคะ ของห้องพี่เบนเนี่ยก็เป็นแบบ2ห้องน้ำนะคะ มีระเบียงด้วย สวยงามมากอยู่ชั้น10นะคะ เห็นวิวแบบ รอบเลยนะคะ ห้องสวยขนาดนี้นะคะ ต้องขอยืมทำคอนเทนต์สักนิดนึง เปรียบเสมือนว่าเป็นห้องเราเองคุยกันจีจ้าจีจ้านะคะ ไม่พอนะคะ ให้เจ้าของห้องเป็นคนถ่ายวิดีโอให้ด้วยนะคะ สุดจริงๆนะคะ คู่เรา ทำมาเป็นแบบกินลมชมวิวคุยนู่นคุยนี่นะคะ คอนเทนต์ล้วนๆค่ะ ระหว่างที่เรากำลังทำคอนเทนต์อยู่นั้นนะคะ เรือสำราญก็ได้ล่องออกจากท่าเรือของเมือง Seattle นะคะ และกำลังจะลัดเลาะเลียบฝั่งทะเลของมหาสมุทรแปซิฟิกสู่ดินแดน Alaska เป็นดินแดนแห่งธารน้ำแข็ง ขุนเขาเกาะแก่งฟยอร์ดผืนป่าสนและธรรมชาติที่สวยสดงดงาม เดี๋ยวตอน 6:30 ก็จะมี Welcome Reception นะคะ ที่โซลาเรียมชั้น 14 ระหว่างนี้เราก็รอเวลานะคะ กินลมชมวิวกันไปกรุบกริบ
ที่สุด ที่สุดของเจ้ เย็นมาก แล้วแบบอันนี้คือแดดตอน6:30 ใช่ 6:40แดดแบบ สวยมาก วิวดีมาก
เราก็ถึงแล้วนะคะ ห้องอาหารโซลาเรียมชั้น 14 โซนหน้าเรือนะคะ เราก็จะเห็นนะคะ พี่เสื้อแดงเนี่ยก็จะเป็นไกด์นะคะ จากบริษัททัวร์นะคะ แต่ตอนที่เราเดินเข้ามาตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นพี่ๆ staff ที่เป็น partner กับเรานั่นเองนะคะ มายืนต้อนรับเรานะคะ ยกมือไหว้เราขอบคุณเรานะคะ น่ารักมากไม่เคยเจอ โซน Welcome Reception ตรงนี้เขาก็จะทำเป็นแบบค็อกเทลให้เรากินแบบกรุบกริบนะคะ ทำน่ารักมาก
หนาวมาก โอ้ย โอ้ย
ตรงไหนดีพี่บอล
ตอนนี้เราได้ขึ้นมาอยู่ที่ดาดฟ้าของเรือนะคะ ก็เก็บภาพกันนิดนึง รูปนี้อันนี้คือไม่จริงนะคะ อันนี้แกล้งกันเล่นๆเฉยๆเนาะ มีฉายหนังแบบ outdoor ด้วยนะคะ สามารถดูโปรแกรมได้ในแอปพลิเคชันของเรือเลย แล้วก็ขวามือจะเป็น North Star สามารถขึ้นไปชมวิวได้ หลังจากที่เราเก็บภาพบรรยากาศเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปทานอาหารค่ำค่ะ ทริปนี้ก็คือชวนกินชวนเที่ยวแล้วก็กินแล้วก็วนกันอยู่แค่นี้นะคะ ห้องอาหารนี้นะคะจะชื่อว่าห้องอาหารแกรนค่ะ อยู่ชั้น 3 นะคะ จะเป็นอาหารแนวแบบคอร์สนะคะ จะมี starter main course นะคะ แล้วก็มีของหวาน ซึ่งเราก็จำไม่ได้นะคะว่ามีอะไรบ้างอะตอนนี้ก็คือมากันครบแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มได้เลยนะคะ นี่จะเป็น main course นะคะ แล้วก็ตามด้วยของหวานจุกๆนะคะ คือถ่ายไม่หมดนะคะ กินไม่หมดด้วยค่ะ เพราะว่ามันเยอะมากอิ่มมาก นี่ก็จะเป็นวันแรกของการขึ้นเรือนะคะ เดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็คือทั้งวันมากแล้วง่วงมากแล้วนะคะ คืนนี้ขอตัวลาไปนอนก่อนนะคะ ฝันดีคุณนายทุกคนรอติดตามกัน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย